บูบี้คาบอะไรนะ <laughs> ฮะ คาบอะไรไปรับพ่อนะ ค่ะสวัสดีนะคะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์ แฟมิลี่นะคะ วันนี้พ่อได้อะไรมาให้พี่แบงค์กับป้าเบนเนาะวันนี้ <laughs> เจ้าบูบี้เจ้าบูบี้เอาอะไรไปให้อีกเนาะ จอมซนนะคะเจ้าบูบี้ ดื้อมากๆเลย
สวัสดีครับ ผมขี้ดื้อไหมน้องขี้ดื้อนะครับหนูขี้ดื้อ
<laughs> แหมมีเพื่อนมาอีก
น้องขี้ดื้อ
เจ้าลายเจ้าลาย
ไอเสือ ไอเสือไอเสือก็ตัวใหญ่น้องตัวใหญ่
<laughs> เจ้าลายนะคะกับบูบี้โอ้บูบี้บูบี้
ว้า ไหนหยุดเลย
บูบี้หวงพ่อบูบี้หวงพ่อ
หยุด
เอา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  เอา
หยุดกางเกงหยุด
ไอ้บูบี้นะมันหวงนะบูบี้มันหวงนะ
โอ้ย หยุดหยุดพอแล้ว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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะครับผม วันนี้ผมไป วันนี้เอาของสูงมาให้ สอง
สองหนุ่มสาว
หนุ่มสาวนะครับสองหนุ่มสาว
<laughs> อาหารชั้นสูงวันนี้เป็นต้นไม้นะคะต้นถ่อนนะคะเขาเรียกว่าต้นถ่อน
อาหารชั้นสูงนะครับ
<laughs> ภาษาไทยเรียกต้นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้โหได้เต็มรถเลยนะคะวันนี้ แบงค์โอ้แบงค์โยกใส่ใหญ่เลยนะคะ แบงค์เอ้ย พอมาแล้วพ่อมาแล้วลูก พอได้อะไรมาให้แบงค์เนาะวันนี้เนาะ ไหนพ่อได้อะไรมาให้เอ่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อก่อนเลยสวัสดีครับพ่อก่อน
ครับสวย ดูมนสวัสดีครับไหนเอาวันั
สวัสดีคร บ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับยังไง
สวัสดีครับ
ดีใจไหมนี่อยากกินบอลนี่ดูดีใจไหม
ดีใจไหมได้กินไหมลูก ได้กินแล้วได้กินแล้วโอ้โห
เอา
<laughs> เจ้าบูบี้เอ้ยไปกวนเขาอีกแล้ว
งัดเลย
โอ้โหนะคะ เอามาแล้วถึงแล้วไม่ต้องรีรอนะ เข้าปากทันที <laughs> ป้าเบนก็รอนะป้าเบนก็รอ โอ้แบงค์ไม่มีสลัดเลยเหรอลูก เข้าปากอย่างเดียว
หาปลาเบนหน่อยโอ้ย
ป้าเบนก็รออยู่ทางนู้นนะคะป้าเบนรออยู่ทางนู้นเลย วันนี้ได้เปลี่ยนรสชาติบ้างวันนี้ได้กินต้นไม้บ้างต้นไม้ใบไม้
สวยขอบคุณค่ะสวย สวยสวยสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอ้ยป้าเบนสวัสดีสวยแท้
มานี่มา มือใหม่ดิ
เปลี่ยนรสชาติอาหารบ้างนะคะวันนี้กินต้นไม้ใบไม้บ้าง
ห่วงจังหาง
ป้าเบนหางงอกใช่ไหมคะพ่อขวัญ
หางขาว
ป้าเบนหางงอกนะคะหางเผือกนะคะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ
ห่วงเอา
หางหวงหางซะด้วย
เอา
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวขอดูหางหน่อยนะป้าเบน
นี่ ห่วงเลย
นี่นะคะหางป้าเบนจะเป็นหางขาวนะคะ
เริ่มยาวแล้วเริ่มยาวแล้ว
นี่เลยนะคะ
เริ่มยาวแล้วนะครับแต่ห่วงนะครับห่วง
หวงหาง <laughs> เดี๋ยวโดนฟาด <laughs> เดี๋ยวพ่อโดนฟาด
ห่วงนะครับ อันนี้ก็ตามมาดีนะมาตามมาทำไมเนี่ย
เจ้าบูบี้ก็ตามจัง <laughs> ไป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 ลูกไป
มาเนี่ยนะ ไป
ไปหาพี่แบงค์เด้อไป
นู่น ลูกพี่อยู่นู่น
<laughs> โอ้ยเจ้าลาย เพื่อนของบูบี้นะคะนี่เจ้าลายเสือนี่ ไปเลยพากันไปเร็ว
เอาไปลูกพี่เอาไป เอาไป
ข้ามให้พี่แบงค์ไปข้ามให้พี่แบงค์ไป
มานี่ มา บูบี้เอ้ย มานี่ มานี่เร็ว มา
ชอบคาบดีนักเจ้าบูบี้
เร็ว เอาเนี่ยเอาไปพี่แบงค์
เห็นอะไรก็คาบหมด
มานี่
ไม่เอาอีกเราจะให้คาบจริงๆก็ไม่เอา
เดี๋ยวจะเอาแท้ๆคือพวกขาไป เนี่ย มึงจะขาไปก่อน
โยนต้องโยนโดนต้องลองโยนดู
อันนี้
ใหญ่ไป อร่อยไหมแบงค์ แซ่บบอ ผู้บ่าวแบงค์แซ่บบอ
เอา
อะไรเห็บบอก
มา
ผู้บ่าวดั้งโด่งนะคะโอ้โหโด่งมากๆนี่นะคะเรามาดูใกล้ๆเลยวันนี้ ดั้งโด่งมากๆ
อันนี้ก็เป็น3ชั้นแล้ว
คอสามชั้น
จะเป็น3 ชั้นแล้วคอ3ชั้น คอ3ชั้นแล้วพี่แบงค์ จักสันจะเอาจักสัน ฮะ ทำความสะอาดก่อนแป๊บนึง
อร่อยเลยวันนี้ได้เปลี่ยนรสชาติอาหารบ้างเนาะลูกเนาะ สับปะรดก็ใกล้จะหมดอีกแล้วนะคะ <laughs> นู่นกองสับปะรดนะคะขนาดให้กินผสมกับหญ้าบ้างต้นไม้บ้างนะคะ ใกล้จะหมดอีกแล้ว โยกอีกแล้วโยกอีกแล้ว ขนาดกินก็ยังโยกได้เนาะแบงค์เนาะ คันหัวไหมวันนี้ โอ้ยโยกจริงๆ เอายัดอย่างเดียว ใส่ปากอย่างเดียว ไม่ต้องไปยุ่งเจ้าบูบี้ บูบี้ออกมาลูกบี้บี้เอ้ย แบงค์สายโยก แบงค์สายโยก เอาละหันไปหาเจ้าบูบี้อีกแล้ว เอาจะทำยังไง จะทำยังไง ป้าเบนนี่ไม่ถูกกันเลยนะคะกับบูบี้นะคะ เข้าไปใกล้ป้าเบนไม่ได้ หมดแล้วหมดแล้วมาให้อีกหน่อย เอามาให้แบงค์อีกหน่อยเร็ว หมดแล้วนะคะแป๊บเดียว เรียบร้อย <laughs> แป๊บเดียวเรียบร้อยแล้ว พอมาให้พี่แบงค์หน่อยอีกสักหน่อยสิ บูบี้เอ้ยเดี๋ยวพี่แบงค์ก็ตีเอาแล้วไปใกล้เขาทำไมน่ะ เอา
อายุยี่ยูยี่กินยูยี่
บูบี้
เกินไปเลยดีนะมาหาพี่แบงค์นะอย่าไปหาพี่เบนนะ
ไปหาป้าเบนไม่ได้นะบูบี้นะ
เบนติว เอาไม่แล้วมา
ดูนะแบงค์กินแบบโอ้โหนะคะอร่อยอร่อยมากๆนะคะ <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรเลยกินอย่างเดียว นู่นเอาแล้วเอาแล้วคันแล้ว เริ่มแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้นะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับช่องพลายแบงค์ แฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ สวัสดีค่ะ